ความจริงวันนี้ก็กะว่าจะไม่แสดงธรรมหรอกนะ แม็ก แต่ว่า พอดีนึกขึ้นได้ อยากจะทำเวลาของการฉันภัตตาหารเพลไม่ให้ล่วงเวลาไปมาก นึกขึ้นได้ก็เอ๊ะน่าจะพูดสักหน่อยนะ พูดสักหน่อยเลยยาวเลยคราวนี้ จรัถะภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ อัฏฐายะสุขายะเทวมนุสสานัง ในภาคเช้าของวันนี้อาตมาภาพก็ได้ทำกิจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมารับ ภัตตาหารเพลของคุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ ที่สั่งจากร้านเจริญแกงมาถวาย โดยการได้เดินจงกรมทำกรรมฐานสักหน่อยหนึ่งด้วย ด้วยความตระหนักว่าหากว่าเราได้เดินจงกรม นั่งกรรมฐานสักหน่อย แล้วก็ รับฉลองศรัทธาภัตตาหารเพลของทายกทายิกาที่ถวายมา ก็จะทำให้ทายกทายิกา ได้บุญได้อานิสงส์มากกว่าการที่เราไม่ได้เดินจงกรม ทำกรรมฐานอะไรเลย การพูดเช่นนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาภาพจะมาทำกรรมฐานเอาหน้าทายกทายิกา ก่อนที่จะมารับ ภัตตาหารเพลแล้วก็ฉลองศรัทธา การเจริญภาวนาสติปัฏฐาน ทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว ดังที่เคยพูดให้ฟังถึงการแบ่งเวลาว่า ภาคเช้าก็ฝึกกาย ภาคบ่ายก็ฝึกจิตนะ ตกถึงยามเย็นด้วย ถ้าใครที่เดินผ่านไปมาในแถวนี้ อยู่ทุกวัน มองเข้ามาข้างในในช่วงยามบ่าย ในช่วงยามมืดค่ำไปแล้ว ก็เห็นอาตมาภาพนี่เดินจงกรมอยู่ตรงนี้ เดินจงกรมเสร็จแล้วก็มานั่งกรรมฐานอยู่ที่ตรงนี้นี่เอง การที่พระภิกษุ ปฏิบัติไปตามศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขานั้น ก็ได้ชื่อว่า ปฏิบัติตามกิจของสงฆ์ตามหน้าที่ของพระ เมื่อปฏิบัติไปตามศีลสมาธิปัญญาได้เช่นนั้นแล้ว ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ควรแก่การที่จะรับ ข้าวและน้ำของทายกทายิกาที่นำมาถวาย ควรในที่นี้ก็หมายถึงว่าจะทำให้ทายกทายิกานั้นได้บุญได้อานิสงส์มาก อยู่ในลักษณะที่เรียกว่า เป็นพระสุปฏิปันโนประพฤติดีปฏิบัติชอบ ที่เป็น สังฆคุณข้อแรกเลย ว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าพระสงฆ์ปฏิบัติตามไตรสิกขานี้ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า สัพพทุกขนิสรณนิพพานสัจฉิกรณทายะ เพื่อกระทำการสลัดออกจากทุกข์ทั้งปวงและทำพระนิพพานให้แจ่มแจ้ง แม้ว่าจะไม่ได้บรรลุมรรคผล เป็นพระบุคคลระดับใดๆก็ตาม แต่อยู่ในขั้นของความพยายาม ที่จะปฏิบัติไปตาม ศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขา พัฒนาตน อบรมจิต เจริญปัญญา เพื่อที่จะไปถึง มรรคผลนิพพานนั้น ในข้อนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า พระภิกษุถ้าตั้งอยู่ในความเพียรพยายามอย่างนี้ ก็จะได้ชื่อว่าเป็นทักขิไณยบุคคล การนับทักขิไณยบุคคลผู้ควรแก่การรับทักษิณาทานของทายกทายิกานั้น เริ่มต้นจากการที่พระภิกษุ เพียรปฏิบัติไปตามไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา มีเป้าหมายของการที่จะทำมรรคผลนิพพานให้แจ่มแจ้ง ในเบื้องแรกก็คือ เพื่อที่จะบรรลุโสตาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนั่นเอง และเมื่อบรรลุเป็น พระบุคคลโสดาบัน โดยบรรลุโสตาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแล้ว ก็จะเป็นทักขิไณยบุคคลระดับที่สอง ระดับแรกก็คือ พระภิกษุหรือโยคาวจรที่หยั่งลงสู่ความเพียรปฏิบัติเพื่อบรรลุโสตาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ก็คือบรรลุมรรคผลนิพพานนั่นเอง พอบรรลุโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแล้ว ก็จะเป็นทักขิไณยบุคคลลำดับที่สอง ลำดับที่สามก็คือพระ โสดาบัน ที่เพียรพยายามเพื่อที่จะบรรลุสกทาคามิมรรคสกทาคามิผล พอเพียรพยายามบรรลุสกทาคามิมรรคสกทาคามิผล ได้เป็นพระ สกทาคามิบุคคลแล้ว ก็กลายเป็น ทักขิไณยบุคคลลำดับที่สาม ก็จะเลื่อยไปจนกระทั่งไปถึงอรหัตผล เป็นอรหันตบุคคล นี่คือกิจหน้าที่ของพระโดยตรง โดยเฉพาะ ถ้าจะรวมอีกสักหน่อยก็คือทางด้านคันถธุระ เรื่องศึกษาปริธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกว่านวังคสัตถุศาสตร์ คำสอนของพระศาสดาที่ประกอบไปด้วยองค์เก้ามีสุตตคยวยากรณะเป็นต้น แต่ที่สำคัญก็คือวิปัสสนาธุระ วิปัสสนาธุระนี้ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำพาไปสู่อริยมรรคอริยผลสำเร็จเป็นพระบุคคล โดยตรงเลย ระหว่างพระเรียนปริยัติกับพระที่ปฏิบัติ พระภิกษุสองสหาย นักเรียนบาลีก็ทราบกันดีว่าพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญใคร ทรงสรรเสริญพระที่ไปอยู่ในป่าทำวิปัสสนาธุระสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ทั้งสองรูปนี้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็กลับมาสนทนาธรรมกันในครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเพราะอนุเคราะห์พระที่เรียนปริยัติ ว่าจะไปกดข่มพระปฏิบัติที่เป็นพระอรหันต์นั้น เรื่องนี้ก็มีรายละเอียดอยู่นะแต่คงจะไม่ขอเล่าในที่นี้ แต่ประเด็นก็คือว่าพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ พระที่ปฏิบัติ เจริญภาวนามากกว่าพระที่เรียนปริยัติ แม้ว่าจะปริยัติโดยตรงของพระองค์นวังคสัตถุศาสตร์ดังที่ว่านั้น ยังตรัสบอกว่าพระที่เรียนปริยัตินั้น เป็นผู้ที่รักษาประเพณี ของพุทธศาสนาให้สืบต่อไปได้ เปรียบเหมือนกับ นายโคบาลที่เลี้ยงโค ของคนอื่น ไม่ใช่เป็นเจ้าของโค นายโคบาลที่รับเลี้ยงโคของคนอื่นนั้น ก็ต้อนโคออกจากคอก แล้วก็พาไปเลี้ยงไปกินหญ้าไปกินน้ำอยู่ในทุ่ง ในสระน้ำ พอตกยามเย็นนายโคบาลคนนั้น ที่รับจ้างเลี้ยงโคให้แก่เขา ก็ต้อนโคจำนวนมากนั้น เข้ามาสู่คอกดังเดิม ก็คือเพียงแต่รักษาประเพณีเท่านั้น แต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปดื่มปัญจโครส มีนมสดนมส้น เป็นต้นนะนะ ปัญจโครสอาตมาก็ไม่ได้ดูมาลืมดูมา แต่พระภิกษุที่ไปปฏิบัติแล้วก็บรรลุมรรคผลสำเร็จเป็นพระบุคคลระดับนั้นระดับนี้แล้ว ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของโค โคจำนวนมากนั้นที่นายโคบาลรับจ้างเลี้ยง ผู้ปฏิบัติก็เปรียบเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของที่ มีสิทธิ์ที่จะดื่มปัญจโครส นายโคบาลที่รับจ้างเลี้ยงโคนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดื่มปัญจโครส พระพุทธเจ้าก็อุปมาอุปไมยให้ทราบอย่างนี้ว่าพระที่ ประพฤติดีปฏิบัติชอบบรรลุอริยมรรคอริยผลสำเร็จเป็นอริยบุคคลแล้วนะ ก็จะเปรียบเหมือนกับ เจ้าของของโคจำนวนมาก บรรลุมรรคผล ก็คือได้รับอมตะรสอมตะธรรมนั่นแล้ว เปรียบเหมือนกับเจ้าของที่ได้ดื่มปัญจโครส จากโคเหล่านั้น ทีนี้ถามว่าการที่พระไปทำสังคมสงเคราะห์ สาธารณประโยชน์ อย่างเช่นอดีตพระอลงกตเนี่ย จะถือว่าทำตามหน้าที่ของพระสงฆ์หรือเปล่า ขอตอบในที่นี้ว่า ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ได้ทำตามหน้าที่ของสงฆ์ ที่ไปทำสังคมสงเคราะห์หรือสาธารณประโยชน์ อดีตพระอลงกต ที่ตั้งชื่อในตอนนี้ นักข่าวเขาก็บอกว่า เป็นอลงกตการละคร ในระยะที่ผ่านมาที่เที่ยวขอรับบริจาคแล้วก็ดูแลคนไข้ ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็เป็นแต่เพียงการแสดงเท่านั้น ไม่ได้ทำมาจากน้ำจิตน้ำใจที่แท้จริงเลย ยิ่งไปขอรับบริจาคเนี่ยโอ้โหยิ่งไม่ใช่กิจของสงฆ์เลย การที่ไปทำสังคมสงเคราะห์สาธารณประโยชน์อย่างนั้นมีปัญหาอย่างแน่นอน มีปัญหาอย่างไรเนี่ย พระได้ชื่อว่าเป็นอนาคาริก ออกจากเรือนบวชไม่มีเรือน ในพระไตรปิฎกก็มักจะ มีผู้ดำรัสเอาไว้ว่า กุลบุตรคนนั้น เถรสถานในพระตถาคตแล้ว ก็ปรงผมโกนหนวด ออกจากเรือนบวชเป็นพระชิต ละกองโภคะน้อยใหญ่ ละเครือญาติน้อยใหญ่ และเมื่อมาบวชเป็นบรรพชิตพระภิกษุในพุทธศาสนาแล้วก็สำรวมด้วยดีด้วยกายวาจาใจ สมาทานรักษาอยู่ในศีล ด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อ ก็มีต่อจากนี้ไปในสามัญญผลสูตรนั้น ทีนี้ พระออกจากเรือนไม่มีเรือน ละกองโภคะน้อยใหญ่ละเครือญาติออกมา บำเพ็ญเพียรในทางพุทธศาสนาแบบนี้ ก็ไม่มีทรัพย์ไม่มีปัจจัยเงินทองเป็นของตนเอง พระจะมีทรัพย์มีปัจจัยเงินทองก็ต่อเมื่อ ได้รับจากทายกทายิกาที่นำมาถวาย ถ้าพระภิกษุไม่เรียกร้องอะไร ไปเที่ยวรับบิณฑบาตแล้วก็มีทายกทายิกาเขาถวายปัจจัยเงินทองมา ก็เป็นเรื่องศรัทธาของทายกทายิกาเหล่านั้น ท่านรับมาแล้วท่านก็ควรที่จะทำอย่างไรให้ตนปลอดภัยในปัจจัยเงินทองที่รับมานั้นมากกว่า พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามให้สาธุชนชาวพุทธเนี่ยอย่าได้ถวายปัจจัยเงินทองให้แก่พระภิกษุสงฆ์ แต่ตรัสว่า พระภิกษุ พึงรับก็ดีให้คนอื่นรับก็ดี หรือยินดีในทรัพย์ที่เขาเก็บไว้เพื่อตนก็ดีเนี่ย ต้องนิสกิยปาจิตตี ไม่ได้มีพระดำรัสว่าห้ามรับปัจจัยเงินทอง แต่มีพระดำรัสภิกษุพึงรับก็ดีให้คนรับก็ดีเนี่ย ก็หมายถึงว่าพระภิกษุรับได้แต่รับมาแล้วท่านจะทำตนให้ปลอดภัยจากอาบัติข้อนี้ได้อย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทายกทายิกาที่เขาถวายด้วยศรัทธาเขาก็ได้บุญอยู่แล้วล่ะ เขาไม่ได้ถวายด้วยอกุศลจิตคิดร้ายอะไรเลยเนี่ย พระไม่มีปัจจัยเงินทองเป็นของตนเอง เมื่อไปทำสาธารณประโยชน์ทำสังคมสงเคราะห์ ที่ชัดเจนก็คืออดีตพระอลงกต ที่ไปเที่ยวขอรับบริจาคใช่ไหม เพื่อที่จะเอาไป เยียวยารักษาคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เป็นโรคเอดส์อย่างที่ว่านั้น พอไปขอรับบริจาค ปัญหาก็เกิดขึ้น และปัญหาก็เกิดขึ้นมายาวนานแล้วสำหรับอดีตพระอลงกต ดังนั้นการทำสังคมสงเคราะห์การทำสาธารณประโยชน์เนี่ยจึงไม่ใช่กิจของสงฆ์ ไม่ใช่หน้าที่ของพระ ที่จะต้องไปทำอย่างนั้น เพราะถ้าไปทำแล้วมันก็จะเกิดปัญหาดังที่ว่าเพราะว่าพระตัวของท่าน ก็ไม่มีปัจจัยเงินทองเป็นของตนเอง หากว่าท่านเป็นข้าบดีเศรษฐีร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านมาบวช อันนี้ไม่มีปัญหา ท่านสามารถที่จะใช้เงินของท่าน ที่มีอยู่เป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนั้น มาทำสังคมสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ได้ แต่นี่กลายเป็นว่าท่านไม่มี ปัจจัยเงินทองถึงร้อยล้านพันล้านเช่นนั้นทำอย่างไรก็ต้องไปขอรับบริจาค พอไปขอรับบริจาคก็ถือว่าเป็นอเนสนาแสวงหาในทางที่ไม่ชอบ และสุดท้ายก็เกิดปัญหาขึ้นมา เรื่องก็แดงขึ้นมาทันที อลงกตการละครนี่เป็นตัวอย่างได้ชัดเจนมาก และในที่อื่นด้วยที่คิดจะทำสาธารณประโยชน์สังคมสงเคราะห์ ท่านจะต้องเริ่มที่จะบอกบุญเลี่ยรายหาเงินหาเจ้าภาพขอรับบริจาคแล้ว และเมื่อ บอกบุญเลี่ยราย ได้รับเงินทองมามากมายพอมีเงินทองมามากมายแล้ว ตอนนี้แหละสตังมีสตรีก็จะมา แล้วก็จะเกิดปัญหาลุกลามกันต่อไปจากนี้ได้ ตามผู้รับที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นมาเป็นนิเขบทในเบื้องต้นนั้นที่ว่า จรัตถภิกขเวจาริกังปุญชนิตายะปุญชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ อัฏฐายะสุขายะเทวมนุสสานัง แปลเป็นความภาษาไทยว่า ดูความภิกษุหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่พหูชนเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์และความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ต่อจากผู้ลำดับนี้ก็จะตรัสบอกว่าพวกเธอ พวกเธอจงเที่ยวไปในหนทางเพียงรูปเดียว อย่าไปด้วยกันถึงสองรูป แล้วก็มีผู้ลำดับต่อมาว่า เทเสถะภิกขเวธัมมัง อาทิกรยานัง มัชเชกรยานังปริโยสานกรยานัง แปลว่า ดูความภิกษุทั้งหลายพวกเธอ จงแสดงธรรม อันนี้เป็นพุทธบัญชาเลยนะเทเสถะเนี่ย ไม่ใช่เทเสทยะ เป็นเทเสถะ เป็นผู้พจน์ด้วย เธอทั้งหลายจงแสดงธรรม ที่งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุด เรียกว่าอาทิกรยานังมัชเชกรยานังปริโยสานกรยานัง สรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง แล้วก็ให้ประกาศพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างชื่นเทิมพร้อมทั้งอัตถพร้อมรับไม่ยังชนะ อันนี้คือหน้าที่ของพระธุระของพระ ท่านมีหน้าที่อบรมสั่งสอนแสดงธรรม ของพระศาสดา เป็นธรรมที่งามในเบื้องต้นธรรมที่งามในท่ามกลางและธรรมที่งามในที่สุด ไม่ใช่ท่านไปทำสาธารณประโยชน์สังคมสงเคราะห์อย่างนั้น ยิ่งไป ดูแลรักษาคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย ปัญหามากมายตามมาเลยค่ะเนี่ย พอไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วที่อาตมาก็บอกตั้งแต่เบื้องต้นว่า ไปดูแลพยาบาลได้แต่ต้องเป็นพระภิกษุด้วยกันไม่ใช่เป็นฆราวาสผู้ครองเรือน ที่ป่วยไข้ไม่สบายเช่นนั้น อันนี้คือความเข้าใจผิดของชาวพุทธและของพระด้วย ที่คิดว่าตนได้ทำสาธารณประโยชน์สังคมสงเคราะห์เนี่ย เป็นการทำบุญเป็นทำการทำความดีเป็นการทำหน้าที่ของพระเป็นกิจของสงฆ์ อันนี้เข้าใจผิดกันมากๆเลย แต่ที่จริงตามพุทธบัญญัติที่อาตมาแสดงมานี้ พระภิกษุไม่มีหน้าที่ที่จะไปทำสังคมสงเคราะห์ สาธารณประโยชน์บอกบุญเลี่ยและหาเจ้าภาพขอรับบริจาค ยิ่งการเที่ยวไปขอรับบริจาคเนี่ยยิ่งไม่ใช่กิจหน้าที่ของพระสงฆ์เลย เป็นอเนสนา การแสวงหาโดยทางที่ไม่ชอบเสียด้วยซ้ำ ไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะที่ท่านอลงกตทำมาตลอดเวลายาวนานที่อยู่ในผ้าเหลืองนี้ แต่กิจของสงฆ์ก็ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกเป็นพุทธบัญชาที่ว่า เทเสถาภิกขเวธัมมัง อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ดูความภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงแสดงธรรมที่งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและงามในที่สุด ถ้าพระภิกษุบวชเข้ามาในพระศาสนาเรียนธรรมวินัยแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ว่าผู้สอนแสดงธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ ให้งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามที่สุด พระภิกษุก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำตามหน้าที่ของพระเป็นกิจของสงฆ์อย่างบริบูรณ์ วันนี้ก็ขออนุโมทนาภัตตาหารเพลที่เป็นเจริญแกง คุณแม็กซ์สุภเสศก็สั่งถวายเอามา ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลในวันนี้ เป็นวันพฤหัสบดี อาตมาพระอาจารย์ขออนุโมทนายถาสัพพีให้ศีลให้พร แก่ครอบครัวจิรเจริญยิ่งดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามนายนาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสาติติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนัง นอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติวาชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ความจริงวันนี้ก็กะว่าจะไม่แสดงธรรมหรอกนะ แม็กแต่ว่า พอดีนึกขึ้นได้ อยากจะทำเวลาของการฉันภัตตาหารเพลไม่ให้ล่วงเวลาไปมาก นึกขึ้นได้ก็เอ๊ะน่าจะพูดสักหน่อยนะ พูดสักหน่อยเลยยาวเลยคราวนี้